วันนี้เราจะมาทำครัวซองกันนะคะ อุปกรณ์ร่อนแป้งก็คือผุพังนะคะ ผุพังอันเนื่องด้วยมาจากหมาดิฉันนะคะ เป็นคนที่เอาน้องไปแทะกรุบกรับกรุบกรับนั่นเองค่ะ การทำครัวซองในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีคุณถั่วดำเป็นผู้ช่วยของเราตลอดทั้งคลิปเลยเนาะ ขั้นตอนแรกในการทำนะคะ เราก็จะมาร่อนแป้งกันก่อน ร่อนแป้งเยอะๆเลยนะ คือเราคิดว่าเราอ่ะจะทำหลายๆชิ้นใช่ไหม เออ เราก็เลยร่อนแป้งเยอะๆ เพราะว่าแป้งเรามันเป็นก้อนด้วยเห็นป่ะ เราก็เลยต้องใช้แป้งในปริมาณที่เยอะหน่อยนะเนาะ พอร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณถั่วดำก็จะมาแบบตรวจเช็คนิดหน่อยว่าแบบเออ มีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า แล้วก็เริ่มย่ำลงไปนะจ๊ะ เริ่มย่ำแล้วจ้ะ น้องเริ่มย่ำเนาะ ย่ำไม่พอนะจ๊ะ เออ นางเลียกงเลียกล้องฉันด้วยว่า เออ แล้วก็จะใส่เป็นผงยีสต์นะจ๊ะ ผงยีสต์ก็คือใบมะละกอแห้งนะ พอทำจริงๆแล้วคือมันไม่ควรใส่อะแก มันไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าใครเล่นตามไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันใส่แล้วแป้งไม่เนียนเลย อ่า น้องมาช่วยต่อแล้วจ้ะ น้องมาช่วยเริ่มเหยียบย่ำ ไล่ก็ไม่ไปนะจ๊ะ บอกให้ออกไปก่อนก็ไม่ไป น้องก็จะยืนอย่างนี้ แล้วก็ไม่ย่ำด้วยนะ ก็ยืนอยู่เฉยๆ เห็นไหม หายใจหึบหับหึบหับอยู่นั่นน่ะ ความแม่บ้านแม่เรือนของถั่วดำมาเนาะ ความแบบว่าเออ สาวเบเกอรี่หวานกรุบว่ะ เออ น่ะไปแล้วจ้า พอเราร่อนแป้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำลงไปนะ ค่อยๆผสมน้ำไปทีละนิดนะ เพราะว่าเราก็ผสมเยอะเกินไปแล้วมันก็เหลวๆเนาะ เออ ผสมแค่นิดเดียวพอ แล้วก็เริ่มกวนให้เข้ากัน คนๆให้เข้ากันนะ พอใช้ช้อนคนแล้วสักพักเนาะ ก็ใช้มือคนได้เลยเว้ย เพราะว่าใช้ช้อนอะมันไม่เป็นทรงหรอก แล้วมันก็คนยากมากเห็นปะ เพราะว่าเราอะดันไปใส่แบบมะละกอแห้งอะ อย่างที่บอกว่าถ้าใครทำตามก็ไม่ต้องใส่นะ แต่มันก็ยากมากเลยอะ อีเล่นอันเนี้ย แล้วครั้งหน้าเราก็ว่าจะไม่ทำแล้วแหละ คนให้เนื้อแป้งมันแบบว่าเข้ากันดีเนาะ อ่า ฉันก็เปลี่ยนมุมกล้องแล้วจ้า แต่ฉันมีขาตั้งกล้องแล้วเนาะ ฉันไม่ได้ใช้มือแล้ว มันก็เลยไม่สั่นจ้ะ อืม คนไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะใส่เป็นแป้งเพิ่มไปอีกหน่อย เพราะว่าของเราอ่ะมันเหลวมาก เห็นป้าดูดีมันเหลวแบบเหลวๆอ่ะ เราก็จะโรยแป้งที่แบบที่ร่อนทิ้งไปอ่ะเนาะ เอามาใส่อีกทีนึง เพราะว่ามันก็คือดินนั่นแหละ แล้วก็กวนๆให้น้องเข้ากัน ให้แบบมีความหนืดนิดนึงนะ เพราะว่า อืม ตอนที่เราจะม้วนใช่ไหม มันจะต้องแบบให้น้องหนืดๆอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะติดกับพื้น มันก็จะม้วนยากเนาะ อ่ะ กวนต่อไปจ้า ฉันกวนนานมากเลยในคลิปอ่ะ อันนี้ก็คือตัดออกมาแล้วนะ มันก็ยังรู้สึกว่านานอยู่นะ กวนให้พอดิบพอดีแล้วก็ใช้มือหยำๆน้องเนาะ หยำๆหยุ่มๆน้องให้แบบว่าเออเนื้อมันเข้ากันดีอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก้อนแรกก็คือก้อนที่ดีมากเลยเว้ย เราก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ละก้อนมันไม่เหมือนกันทั้งๆที่ก็คนพร้อมกันนะ แต่ก้อนแรกอ่ะคือดีจริงๆ พอได้แป้งแล้วเนาะ เราก็จะเอาแป้งอ่ะมาแบแบให้เป็นแผ่นเลยนะ เออ เราก็จะมาแบบนใบตอง เพราะว่าเราคิดว่าใบตองอ่ะมันน่าจะทำให้น้องอ่ะม้วนง่ายใช่ปะ เออ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ง่ายจ้า แล้วก็เราใช้ขวด มาคลึงๆน้องให้แบบแผ่นน้องแบบบางๆนะ แต่ก็ไม่ต้องบางมากนะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะม้วนยากอีก อ่า ให้บางประมาณแค่ หนึ่งเซนประมาณหนึ่งเซนอะไรแบบนั้นเนาะแล้วก็ความยาวของแผ่นแป้งก็ให้ประมาณสักสามสิบเซนติเมตรหรือไม่ก็สักหนึ่งไม้บรรทัดอะ เราจะใช้เป็นขวดโซดาในการคลึงเนาะแต่ว่าใครจะใช้อะไรก็ได้นะที่แบบผิวมันเรียบๆในการคลึงเพราะว่าไม่งั้นนะดินก็จะติดใช่ไหมดินก็จะติดแล้วเราก็จะแบบว่าโอ้ไม่เล่นดีกว่าว่ะลูกงี้ไม่เล่นดีกว่าอะไรอย่างงี้เออแต่ว่าเราเล่นขายของต้องมีความอดทนนะจ๊ะหนูๆ อันนี้เราก็คือจะทำให้น้องเป็นแผ่นยาวๆแบบในคลิปเลยนะแล้วเราก็รู้สึกว่า มัน เหลวเกินไปอะเราก็เลยใช้แป้งโรยๆให้แบบน้องไม่ชื้นเท่าไหร่ จากนั้นก็มาตัดน้องนะให้เป็นเฉียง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 ตามในคลิปเลยนะเพราะว่าเวลาเราม้วนใช่ไหมก็จะทำแบบครัวซองไงครัวซองที่แท้จริงเป็นยังไงฉันก็จะทำแบบนั้นฉันจะม้วนให้เหมือนครัวซองจริงๆที่เราผสมแป้งกันเยอะๆมากเว้ยสรุปทำครัวซองได้แค่สามชิ้นแต่ทำแค่สามชิ้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันจะไม่มาผสมแป้งเพิ่มแล้วเพราะว่าฉันเมื่อยกับการผสมแป้งมากจ้าอ่ะมาแล้วจ้าองค์ถั่วองค์ถั่วมาแล้วเนาะ เธอได้สร้างรอยตาประทับไว้บนครัวซองของฉัน ว่าเป็นเครื่องหมายทางการค้านะคะเป็นการค้าของหมาน้อยเนาะ ไอครัวซองไอจะขยี้ยูให้แหลกคือองค์ถั่วเซตนะจ๊ะ กบรอยเท้าหมาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าทุกปัญหามีทางออกนะจ๊ะเราก็แก้ๆกันไปจ้าหน้างานเนาะเป็นยังไงก็แก้ๆกันไปจ้ะเออเลาะแผ่นที่แบบว่ามัน เหลือข้างๆอ่ะทิ้งไปซะเนาะเอาไปเล่นอย่างอื่นแล้วก็มาเริ่มม้วนกันได้เลย ตอนม้วนก็คือม้วนจากด้านที่กว้างนะไปหาด้านที่แคบเออตอนม้วนเนี่ยมันก็ติดกันเห็นป่ะมันก็ติดกันอีกแล้วฉันก็เลยใช้แป้งผงแป้งโรยแป้งนี่ก็คือโปรเทคเนาะโปรเทคที่ฉันตำดินลงไปใส่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็เนี่ยมันก็ยากอ่ะจริงๆการทำครัวซองมันยากมากเลยนะแต่มันก็ได้ประมาณนี้เนาะมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะจะมาม้วนอีกอันนึงให้ดูกันนะคะ อีกอันนึงก็คือยากคือมันทำยากอ่ะ ลูกนี้ไม่เล่นนะเอาจริงๆ แต่เพื่อสร้างฝันของตัวเองในการทำเบเกอรี่ฉันก็จะทำให้ได้ฉันก็จะเล่นอันนี้ให้ดีที่สุดเออเนี่ยใช้มีดแซะๆมันไปเนาะแล้วก็ม้วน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 ไป อืมมันยากจริงๆนะทุกคนไปลองเล่นกันดูนะแต่ถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะจ๊ะ ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะมาแต่งนิดๆหน่อยๆให้เออมันเข้ารูปเข้าทรงว่ะแล้วก็เอาไปอบกันนะเตาอบของเราก็คือเครื่องซักผ้าที่พังแล้วนะจ๊ะส่วนใครที่มีเครื่องซักผ้าแต่ยังไม่พังก็ไม่ต้องเอามาอบแบบเรานะเอาไปตากแดดก็แห้งเหมือนกันจ้า เพราะจริงๆแล้วเราก็ตากแดดนะจ๊ะอบไปเล่นๆให้ดูเฉยๆนั่นแหละ อบน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันเราจะแต่งหน้าน้องด้วยช็อกโกแลตและก็ white chocolate นะคะพออบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ช็อกโกแลตมาโรยๆน้องเนาะ ทาช็อกโกแลตลงไปบนครัวซองนะ ทาไปแค่ประมาณครึ่งตัวของมันนะเออ ทาทาทาไป อืม สวยงามว่ามีความเป็นช็อกโกแลต อ่ะ หมาเตะจ้า หมาเตะถ้วย white chocolate ฉันจ้า แต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ มันเหลือเท่าไหนฉันก็จะใช้เท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าฉันอุตส่าห์ไปจิกดินสอพองของย่ามานะจ๊ะ อ่ะ ฉันก็ใช้ white chocolate ทา เออ มันมีความสวยว่าสีขาวมันมีความแบบความฉ่ำอะ ความฉ่ำความน่ากินเนาะ ทาไปครึ่งชิ้นของน้องครัวซองอีกเหมือนกัน ส่วนอีกเอ่ออีกชิ้นหนึ่งเนาะเราก็จะใช้เป็นทั้งช็อกโกแลตและก็ white chocolate ทารวมกัน จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นอันที่ตอนที่เราพับอะแล้วมันสวยที่สุดเลยเว้ย ตอนที่เราม้วนแล้วรู้สึกว่ามันสวยมาก เราอยากตั้งใจทำมันให้ดีทุกอันนะ พอทาพวกช็อกโกแลตแล้วก็ white chocolate เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตกแต่งด้วยดอกไม้นะจ๊ะ ดอกไม้ที่เรามีก็จะมีพวกดอกบัว เพราะว่ามันเหลืออยู่นะจ๊ะ ดอกบัวแล้วก็จะมีเฟื่องฟ้าอ่ะ ใครที่มีดอกอะไรนะ ก็ใส่ดอกนั้นได้นะ คือแบบบางบ้านมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม บางคนอาจจะมีดอกนู้นดอกนี้ดอกนั้นอะไรแบบนี้ เราก็จะใช้เป็นดอกเฟื่องฟ้านะ โอ้ยอันนี้คือสวยอ่ะ คือมีความน่ากินอ่ะ มีความเหมือนจริง มีความแบบดูสะอาดอะแก ดูแบบน่ารัก น่า น่าขยุมขยิมขยำอ่ะ แต่งน้องครัวซองเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะเอามาเสิร์ฟหมากันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ หมาดิฉันไม่ได้กินจริงนะคะ เพราะว่าหมาดิฉันนะเขาดอมดมเฉยๆ